เมื่อผอ.สั่งให้เราทำเกียรติบัตร ซึ่งเราก็ไม่ใช่เอกคอมซะด้วย แต่ครูไทยอย่างเราทำได้ทุกอย่างค่ะ เอกไหนก็ทำได้ค่ะ ถ้ามีแอปนี้ แอป canva พระเอกของเราค่ะ เข้ามาในแอปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ไปที่ช่องค้นหาว่าเกียรติบัตร โอ้โห เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วในแอปนี้นะจ๊ะ กดเข้ามาแล้วก็กดค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเกียรติบัตรนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้แล้วก็แก้ไขได้ทุกอันเลย อ่ะสำหรับแป้งนะคะ เลือกตัวนี้จ้า เลือกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ในหน้านี้นะคะ ก็ให้คุณครูทุกท่านนะคะ จัดองค์ประกอบของเกียรติบัตรของเราว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ ใส่ชื่อโรงเรียน ใส่คำอวยพรต่างๆ เข้าไปให้ครบถ้วนเลยค่ะ จากนั้นเราก็จัดตกแต่งข้อความหน้าตาของมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ตราโรงเรียนลงไปนะคะ ก็กดอัปโหลดตราโรงเรียน แล้วก็กดเอฟเฟกต์เพื่อลบพื้นหลังนะคะ หลังจากลบพื้นหลังเสร็จแล้ว เราจะเอาตราโรงเรียนมาทำเป็นพื้นหลังเกียรติบัตรของเรานะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราไปที่คำว่าตำแหน่งค่ะ แล้วก็กดให้มันอยู่ด้านหลังสุดเลย เท่านี้ตราโรงเรียนของเราก็จะเป็นพื้นหลังแล้ว แต่สังเกตว่ามันยังมีความทึบอยู่นะคะ เราก็กดไปที่คำว่าโปร่งใสค่ะ เพื่อลดความทึบของตราโรงเรียนลงนะคะ ให้มันเป็น background ข้างหลังสวยๆเนาะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตราของโรงเรียนอีกหนึ่งอันค่ะ มาใส่ด้านบนตรงโบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเปลี่ยนสีเกียรติบัตรของเราค่ะ อันนี้แป้งเปลี่ยนให้เป็นสีประจำโรงเรียนนะ น้ำตาลและก็เหลืองนะคะ หน้าตาของมันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะได้เกียรติบัตรที่ผอ.ต้องการแล้วค่ะทุกคน ส่งงานได้เลยจ้ะ ไม่ว่าครูเอกไหนก็ทำได้ ครูไทยทำได้ทุกอย่าง ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามครูแป้งในช่อง TikTok น้อยๆของครูแป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย